โอ้แป้งขาดสวัสดีด้วยครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้
สวัสดีด้วยครับเด้อ
พี่พีทเห็นกล่องไอ้นั่นยัง
จะมาหอ
โอ้เลยครับพ่อใหญ่
ฮะ
นี่มาแบบธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เอากล้วยแครมาให้บ่จ้า
เอาเหมือนหัวเอาอันบ้านแพงแค่ไหนคือตู้เอทีเอ็มคือเบิดเงินคักเบิดเงินแน่เนาะ
ว่าต้องเบิด
โอ้ยคุณพี่น้อง
อยู่หน้าซีเจเลยพ่อใหญ่
เฮ้อเออไปได้อยูซี่เจโอ้ยแม่น้อย
อยากตั้มเลยมือนี้
ใช้กล้วยแคะอยู่ไหน
กระเรียกกระเรียก
กล้วยแคะ
สวัสดีค่ะ
นวดโอ้ยแม่ว่านสวัสดีครับ
เอาแม่ว่านก็แม่ว่านก็ได้มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
คุณพี่น้องโอ้ยสดๆเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เอายามาหายามาบ่หอนมาหอนโอ้แดด
ใช้กล้วยแคะที่เขา
ฮะ
แต่ช่วยแค่
มาบอก
อัน
โอ้ยอ่อนซ่อนมาไล่พี่น้อง
เอาอีหลีหรือเอาอีเหรียญ
เอาอีหลีจ้า
บ่
บ่จ้าหากินเลยเด้อจ้า
เออไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
หากินเลยเด้อจ้า
แกไปไว้มาอยู่ในขวดกับหัวคุยเนี่ย
เอาอีหลีบอกแม่หน่อย
แม่จ๋า
อันอันบอกเอฟซีแฟนคลับกันนะมันมันแม่นอีหลีบอกกล้วยอยู่ดีๆกับเป็นกล้วยขาสั่นบ่
แม่จ๋า
ผมมีคนสังเกต
บ่ได้เก่งจังเสีย
ว้าโธ่
มีแต่เลี้ยงไว้
คุยกับโบเอกกัน
เลี้ยงไปเลี้ยงมาขาแขนลง
เลี้ยงไว้ ใครมาซื้อแล้วก็บ่ขายได้ยาเพิ่นน่ะ
เออ
ตัวนี้หาเสียกับว่าขายเลย
ไปหน่อยสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคน
เอาแม่วันมาตะเหิง
มาแต่เมื่อคืนค่ะ
มาแต่ตีสองจ้ะ
บ่เอาเพื่อนเพื่อนก้อยข่อยมาบ่นี่
คือเห็นช่องคือเห็นช่องไหม
บ่จ้า
เที่ยวเที่ยวก่อยบ่ว่าง
โอ้ย
ซื้อก่อย
มาแต่เป็นไงก้อยจ้า
มาแต่ใหญ่ก้อย
อัน
อ่อนซ่อนเพิ่นเห็นมาไล่พี่น้อง
แล้วกดได้บ่บัดนี้
หืม
สดๆพี่น้อง
อันใด
กดได้บ่จ้ะ
นะคะ
ได้อยู่แม่ยังแม่หน่อยสิให้ยืมบ่
บ่จ้าไม่น้อยสิยืมจ้ะ
เงินโอนกับบ่มีเด้แต่ว่าสิยืมเอาดอก
นั่นล่ะแม่นไม่น้อยสิยืมมากดมาแล้วนะ
อ๋อ
นี่พี่น้องเอาเอาบรรยากาศสดๆอันมาให้พี่น้องเบิ่งบางคนว่าสองล้านอยานี่ยานี่เสียใจแล้วเด้
อ๋อ พี่เขาวงอีกหนึ่งชั่วโมงถึงครับ ค่ะพอกันค่ะ
อ่าถ้วยเข้าไปในช่องอันมังกรวานั่นผู้ใดสิได้อันน้องอุ๋งอิ๋งสิได้พวงมาลัยเท่าใดเนาะคันคันได้ตรงๆรับไปเลยมื้ออื่นไปโอนให้พยาผานสิไปโอนให้วางเที่ยงเด้อเดี๋ยวให้ไปเช็คยอดก่อนแต่ว่า
เดี๋ยวเช็คยอดกับแม่หน่อยก่อน
แต่ว่าตอนนี้คันคันว่าล้านนี่ก็คือผู้ใดถ้วยล้านก็คือเสียใจนำแล้วล่ะคือว่าเกินแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้รุ่นรุ่นเซซี่หาล้านพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ยหาล้านหาล้าน
อืม
หา
หาล้านหาล้าน
หาระหาระ
หาล้าน
หาล้าน
เอากระดานให้มันหอดเนาะแม่หน่อยเนาะ
หาร้าน
ก็เว้าคือเนาะมันบ่แม่นดันอยู่รถขึ้นคู่เด้
เกินหาล้านครับนี่เห็นบ่เพิ่นว่า
อืม
หาแต่ร้าน สมบูรณ์บาท
ดีใจน้ำลูกน้ำเต่าอีหลี
อะไรสด
เยอะมาก คนดูเยอะมาก
เออ
โอ้ซ่องมันเกินแม่นบ่ซ่องมันยาวแม่นบ่
นี่ก็ยังบ่ทันได้นับเลย
ตอนมันบ่ได้ขนาด
อืมโอ้ย เอาเอาให้เพิ่นเฮ็ดงานซะพี่น้อง
คุยกันดีหลาย
พญายผานว่าพญายผานมาเดี๋ยวสิเสีย
อุ้งยิงถามหาอยู่อุ้งยิงถามหาอยู่
เออโอ้ยแม่หน่อยขอยลืมน้ำเพิง
นั่น
น่ะ มาแล้วค่อยลืม
อีหลีลืม
อันนั้น
อัน FC บอกอยู่นี่ว่าน่ะพญายอัน
FC ทักเขามาวะ
น้องว่าอยากกินน้ำเพิงจะได้เอามานำบ่มันแม่มันนี่สนอกบ่เป็นหยังดอกจังได๋ไปดูเดี๋ยวจะไปศรีสะเกษ
จ้า
อุตส่าห์ไปเอามาไว้ถ่าลูก
ไปเบิ่งค่อยแขะ
แปลวคุ้ยแขก
ไม่แค่
เฮียนก็มีอยู่เด้แขะอยู่ ดังแข็งแข็งปล่อยบ่ได้หลุดเข้าหัวเข้าสวน จับก็บ่ได้บัดนี้จักสิแคะบ่แคะ
แคะแคะบอกมันก็เลยแคะ
มันแขะมันแขะ
โอ้ตัวนั้นแค่แบบ
แหครับแม่
มันแขะแต่ว่าแม่นขาแขะเลย
โอ้นี่เด้ที่มันผู้นั่นอยู่เบื้องหลังความสำเร็จเด้นี่ถ้าบ่มีอีแม่นี่บ่แล้วเด้นี่อามอามอันไปเอาอันเอาคู่ไปอัน
มันดื้อแค่
ไปเอาน้ำลงมาให้อันนั้นเพิ่นเฮ็ดอันอันนี้ได้ไป เอาอันเย็นๆเด้อ
น้ำหวานวะ
น้ำหวานแม่
แบกแม่ขั้วเนี่ยแบบ
อืมน้ำหวาน
เอาเปลี่ยน
เอาแกะออกเป็นจากมัน
เอาเย็นๆไปโลดเอาอันแนวไปใส่
จ้าว่าตัวหนึ่งกับคุ้มแล้ว
อืม
เห็นบ่
แมน
จ้า
อืม
ประกาศให้ตัวเองดอกผู้ให้ไร
โอ้ยปวดเอวโอ้ มาหอดมาถึงแล้วใส่ละหมด
อย่าลืมเด้อแท็กบอสเลยของหลายๆจ้า
FC คือบอกว่าให้ท้ายหมดไปให้เบิ่งแหน่ หมดอยุโดมสาวหน่อยมันอยู่ซื่อใด
ฮะ
หมดอยุโดมสาวหน่อยพะนะ FC ว่าไปท้ายให้มาให้เบิ่งแหน่พะนะ
ยังก่อน
หมด
หมด
อยู่ในห้องกันได้หลายหลายไปเอาออกให้แน่
หมด
แม่นบ่
ไปกินออกให้มันเบิด
บอกคือตัวกินหมดด้วย
เบิ่งวะเบิ่งขี่กระเดียดบ้านสาวน้อยดิ
อืม FC ว่าอยากเบิ่งหมดอันหมดอยูโดมสาวหน่อยพะเงี้ยไปทายมาให้เบิ่งแหน่พะนะป้าสิมาอยากอุบาทแต่ FC ก็ได้
เดี๋ยว
น้ำหาหมดเต
นั่นเด้อยู่หมองแม่นุ่ยเฮ็ดอันกับเขาวเลยอยู่หลักเสาโดม
หมด
น้ำหาหมด
หมดแดงสำเร็จอันนี้ก็เป็นหมดดำก็บ่ได้อีก
พอคำผานจ้า
ครับผม
เบิ้งไหนอยเด้อว่าหมดตัวผู้ตัวเมีย
เบิ่งจังได
เบิ่งน้ำว่ามันมีเม่นบ่
แม่นเบิ่งหน้าว่ามันเป็นแม่นบ่จ้ะ
โอ้ ย
อ๋อมันเป็นจังซั่นติร้านใดล่ะขายโมเดลเถอะโมแดงมันแต่เล็ตนเถอะ
ศูนย์
สิบ่ได้ใส่กล้องขยายพุ่นบ่
ไม่ตัววันไม่ต้องใส่
โอ้ยอ่อนซ่อนพวงมาลัยลูกต่อ
โอ้คนไง
นี่
ไม่ชอบ
สองนาทีก็เอาโหลด
รอรอรอเก้า
โลเก้า
เดี๋ยวไว้
โอ้ยปวดเดียว
เอาสำนีเนาะพี่น้องสำหรับไลฟ์สดเนาะถ้าถ่ายเป็นคลิป
เอาเส้นนี้มันหลัดไปใส่ บอก
อืม
ถ้าไทยเป็นคลิปไว้ถ้ากินโดนๆอ่าขอบคุณ
อืม ไปทางกินโดนๆวันนี้บ่ทันได้มีคลิปหยังลงจาก
สำหรับ 1,629 ท่าน ไปเบิ่งมันเสียร่นเบิดเลยที่ไหนบุไปไล่ทางไหนบุเสียร่นอยู่ใส่
มันอยู่ หนางานคุณจ้ะ
ไปไทยเอ็มวี
นั่น
ไป
เอา
โอ้ไทย
ทำไม
ไป
MV
ไทยเอ็มวีเหรอบ่
แม่นจ้ะ
เอาสิแต่งตัวประมาณไหนนี่
อันพร้อมหาถ้าเบิ่งเจเอกแล้วจ้ะมื้อนี้
เจเอก
เจเอกซ้อมอยู่
พระเอก
เจโตเจ
เจเอก
เจ นุ่น เจ
เจนุ่น
เจเอกสินุ่งสิงคโปร์
เจเจไล
เดี๋ยวเจผานกับว่า
โอ
เจผาน
สนใจจะเป็นเป็นเจ
้
แม่นเจพันไป
น้ำเขาบอก
เจผานสั่ง
นำเด้อจ้ะ
เออไปแม่เจผานอ่ะ
สั่งวิกมาแล้วเด้เจผานวีกำลังเดินทางมาจากภูเรือเจผาน
บอสว่าผู้ใดอยู่ในฉากจับเขาเบิดบอสว่า
ที่
แม่นจ้ะไปเป็นกระเทย
โอ้ยนี่รถแฮกอายุพุ่นมันบ่
จ้า
โอ้ยพี่น้องซ้ำนี่เด้อหมูเจ้าอั่นอดเอาเด้อค่าบ้านน้องเหลือล้านห้าเออปิดให้มื้อนี้ละพี่น้องเพิ่นสิปิดกันมื้อนี้ละพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเบิ่งรถแม่หน่อยยืนยันแล้วว่าปิดวันนี้แน่นอน สร้างมือเบลกันบ่เบลก่อนแม่หน่อย
บ่แม่นมื้อนี้จ้า
โอ้บ่บ่แม่นมื้ออื่นเด้อสร้างอย่าเพิ่งเข้าไปเด้อศรีสะเกษสร้างบ้านอย่าเพิ่งเข้าไปบ่แม่นบ่แม่นคนละครับเหลือล้านหานั่นละ
ปฏิว่าเบิ่งอันในคำถามไลฟ์สดตามเขาไปเลยเจ
อืมเข้าไปเลยพะนะไปนี่ต่อแถวเลยแล้วเอานี่ล่ะพี่น้องภาพบรรยากาศสดๆแม่หน่อย
ภาพบรรยาย
แม่หน่อยสวยครับโอ้ยเราก็สวยแต่ไหน
ขอบคุณค่ะเบิดเงินคำละจ้ะ
ตื่นสวยโอ้ยข่อยอ่านบ่เบิดแม่หน่อยแม่หน่อยตื่นสวยบ่ครับ
โอ้ย
โอ้บ่รู้คือกันแล้วได้นอนไปบุบ่ทันได้นอนอยู่พะนะบ่ทันได้ตื่นสวย
มันมีขวดไฟฟ้าอ่ะ
ปวดไฟฟ้าใส่อะจังซั่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอั่นเบิ่งบรรยากาศหน้างานหน้าการสักวันเป็นจังได
ข่อยงามเสือบานโฮมฮากแต่ว่าข่อยใส่บ่ได้อีแนวเหมือนบักงามหนึ่ง
เอออันอันเสือเนี่ยสิซื้อเสืออันนั้นติดต่อผู้ใด
เสือหยังจ้า
ไอ้ปั๊บปุ๊บบ่เสือปิดฤดูกาลไหม
เสือของน้อง
เสือของ
เสือที่
อุ๋งอิ๋ง
สาวน้อยบ่จ้า
เออเออ
ติดต่อแอดมินก็ได้จ้า
แอดมิน
ติดต่อซอก็ได้จ้า
เป็นมีหลายบ่
บ่โอ้ยบ่
ซอเพิ่นแพ็กอยู่
บ่บ่ได้เอาเอาหลายปานนั้นอันเพิ่นฝากซื้อ FC ฝากซื้อ
เอาจักหมื่นโตจ้ะ
เอาจักสามพันเฮ้ยยังก่อนแม่
เอาจักหมื่นโต
ป้าตัวเล็กก็เป็นหมื่นเลยติ
เสือไหม
เว้าปานแม่งละงำเนาะหมื่นโตวันนี้นะเอาจังสันนะพี่น้องโอ้ยเว้าหลายอย่าห่างซ้ำนี่เด้อดับเด้อเด้อไปเด้อเอา
ยังก่อน
แต่เปิด
ไปเฮาโอ้ยว่าเพิ่นหลายแล้ว
ไปใช่ละบาดนี้
เฮ้ย
ใช่ละ
เสือมีแต่ตัวงามๆคือว่าใส่น้ำบ่ได้จักตัว
ไม่ได้ห่อแล้วสิ มึงอย่าเอาหลายเด้อสิ